There's just no time to die.
ออกโรงมารีวิว No Time to Die
Bond. James Bond.
ออกโรงมารีวิวแนะนำหนังดีรีวิวหนังเด็ดโดย Major Cineplex หลังจากที่เลื่อนฉายเพราะสถานการณ์โควิด -19 ยาวนาน 3 ครั้ง 3 ครา รวมเวลาก็นานนับปี ในที่สุดภาพยนตร์แฟรนไชส์สายลับเจมส์บอนด์ 007 ภาคที่ 25 ในชื่อว่า No Time to Die ก็ได้ฤกษ์เข้าฉายอย่างเป็นทางการสักที ซึ่งภาคนี้มีความสำคัญอีกอย่างก็ตรงที่ ภาคนี้จะเป็นการรับบทเจมส์บอนด์ครั้งสุดท้ายของแดเนียล เครก เจมส์บอนด์ที่มีเอกลักษณ์ตาสีฟ้า ผมสีบลอนด์ และอีกอย่างที่สำคัญคือ นี่คือฝีไม้ลายมือการกำกับภาพยนตร์เจมส์บอนด์ครั้งแรกของผู้กำกับสัญชาติอเมริกันอย่างแครีโจจิ ฟูกุนากะ พร้อมด้วยสกอร์ประกอบภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่โดยฮานซิมเมอร์ และใช้ทุนสร้างมากกว่า 250 ล้านเหรียญสำหรับ No Time to Die ภาคนี้เล่าเรื่องเจมส์บอนด์ที่วางมือจากการเป็นนักสืบ และใช้ชีวิตอยู่ที่จาเมกา ต้องกลับมารับหน้าที่อีกครั้ง เมื่อเฟลิกซ์เลเตอร์ เพื่อนเก่าจากหน่วย CIA มาขอให้เขาช่วยตามหานักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย ที่ถูกลักพาตัวไปพัฒนาอาวุธเชื้อโรคร้ายแรง โปรเจกต์เฮลาคลีสที่ซาฟินเป็นเจ้าของ ในขณะที่เจมส์บอนด์ก็ต้องแก้ปัญหาหัวใจ เมื่อด็อกเตอร์เมเดลีน คนรักของบอนด์มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ แถมยังโดนโนมิ สายลับรุ่นน้องแย่งรหัส 007 ไปใช้อีก บอนด์จึงต้องกลับมาทวงบัลลังก์นักสืบ 007 ตัวจริง พร้อมกับแก้ปมในใจบางอย่าง ไขความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผยเนิ่นนานเกี่ยวกับคนรักของเขาไปพร้อมๆกัน สำหรับภาคนี้บอกเลยว่าเป็นการทิ้งท้ายการรับบทเจมส์บอนด์ของแดเนียล เครกที่สมบูรณ์แบบมากๆ เพราะในภาคนี้ตัวเนื้อเรื่องเองก็มีการเคารพขนบของหนังเจมส์บอนด์อยู่พอสมควร ในขณะที่ในภาคนี้ก็จะมีการทำลายบางสิ่งบางอย่างทิ้งไปในภาคนี้อยู่พอสมควร ชนิดที่แฟนๆ 007 หลายคนอาจจะมีอึ้ง ส่วนใน part เนื้อเรื่อง ภาคนี้ยังคงผสมผสานงานฉากแอ็กชันแบบดุดันสะใจตามสไตล์แดเนียล เครก ทั้งแอ็กชันอาวุธพาหนะสุดล้ำ ศิลปะป้องกันตัว รวมถึงอาวุธไฮเทคจากคิวก็ยังมีมาให้ได้ทึ่ง แถมในหลายๆฉากก็ระทึกชนิดที่ว่าดูแล้วต้องหยุดหายใจแน่นอน และที่ไม่น่าเชื่อก็คือ ในภาคนี้เราจะได้เห็นเรื่องราวดราม่าโดยเฉพาะเรื่องราวความสัมพันธ์ของบอนด์กับเมเดลีน ที่ต่างก็มีปมปัญหาในใจ และมีความลับซึ่งกันและกัน เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ รวมถึงเรื่องราวของบอนด์กับตัวละครหลากหลายที่ล้วนแล้วแต่วางใจไม่ได้ นอกจากเราจะได้เห็นความเก่งกาจดุดัน เราจะได้เห็นมุมโรแมนติกและความเสียสละของเจมส์ บอนด์ที่มีอะไรมากกว่าแค่สายลับเจ้าเสน่ห์เท่านั้น และถ้าสังเกตดีๆสำหรับแฟนๆเจมส์ บอนด์ก็ต้องขอแอบกระซิบว่า ผู้กำกับได้แอบใส่ความขี้เล่นมุกฮาหน้าตาย แถมยังแอบใส่ Easter egg เพื่อคารวะหนัง 007 ตอนเก่าๆ และเวอร์ชั่นนิยายไว้ทั่วทั้งเรื่องด้วย งานนี้ต้องสังเกตดีๆ เจอแล้วมีกรี๊ดแน่นอน ส่วนข้อสังเกตของเราอันนี้ต้องบอกไว้ว่า James Bond No Time to Die ภาคนี้ ถือเป็นหนัง James Bond ที่ยาวที่สุดแล้วแหละ ยาวตั้ง 163 นาที หรือ 2 ชั่วโมง 43 นาที เกือบจะ 3 ชั่วโมงแน่ นอกจากจะต้องเตือนผู้ชมให้เข้าห้องน้ำก่อนเข้าโรงแล้ว ก็ต้องเตรียมใจไว้นิดหนึ่งว่า ความยาวขนาดนี้ก็แอบส่งผลให้ตัวหนังในบางช่วง แอบเหนื่อย และเดินเรื่องช้าในบางช่วงจังหวะเหมือนกัน และสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟน ก็อาจจะแอบรู้สึกจำเจกับพล็อตรูปแบบเจมส์ บอนด์ได้เหมือนกัน แต่ก็ประมาทไม่ได้ เพราะตัวหนังแอบมี plot twist ให้ตื่นเต้นชนิดที่เรียกว่าห้าม spoil เป็นอันขาด ส่วนใครที่สงสัยว่าต้องดูภาคก่อนหน้าด้วยไหม บอกเลยว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณควรจะดูเจมส์ บอนด์เวอร์ชันแดเนียล เครกทั้ง 4 ภาคก่อนหน้า ตั้งแต่ Casino Royale Quantum of Solace Skyfall Spectre เพื่อปูทางให้เข้าใจที่มาที่ไปทั้งเรื่องราวปมในใจของเจมส์ บอนด์ที่มีที่มาที่ไปของตัวละครต่างๆ ความเคลื่อนไหวขององค์กร Spectre ผู้ชั่วร้าย และรวมถึงที่มาที่ไปของตัวร้ายอย่างโบเฟล แห่งองค์กร Spectre ที่ถูกจำคุกในภาคนี้ด้วย สรุปโดยรวมก็คือ นี่คือการปิดตำนานเจมส์ บอนด์ของแดเนียล เครกความยาวเกือบ 3 ชั่วโมง ที่อาจจะยาวไปสักหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในภาคที่ดีที่สุดของเขาแล้วแหละ ตัวหนังมีให้ครบ ทั้งแอ็กชันสุดระทึก และดราม่าสุดสะเทือนใจ โดยไม่ลืมที่จะทิ้งท้ายด้วยคำว่า James Bond is coming ซึ่งประโยคนี้จะหมายความว่าอย่างไรนั้น อันนี้คงต้องเป็นหน้าที่ของคุณผู้ชมไปสืบหาคำตอบเอาเอง 7 ตุลาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์ Major Cineplex ทุกสาขาครับ ก่อนจะจากกันไป ใครที่ดูแล้วมารีวิวคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนี้เลยครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู บอกเลยว่าตอนนี้โรงภาพยนตร์ Major Cineplex ยินดีต้อนรับคนรักหนังทุกท่าน กลับมาดูหนังในโรงหนังแล้วนะครับ พร้อมด้วยการยกระดับมาตรฐานคุมเข้มป้องกันโควิด -19 ในการดูแลความสะอาดอย่างเข้มงวด รับรองว่าสะอาดทุกที่นั่ง ปลอดภัยทุกจุด ดูได้มั่นใจทุกเรื่อง ทุกโรง ทุกรอบ แน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอได้รับความขอบคุณจาก beartai BUZZ